เหลืองอร่ามเลยนะคะ
สวยงามมากเลยนะครับ
ทางด้านสีชมพูค่ะเป็นสีธงชาติไทยค่ะ
เป็นธงชาติไทยนะครับบ่งบอกให้รู้ว่าเราเป็นคนไทย
ค่ะสังเกตได้จากที่สีฟ้าเรียกร้องค่ะเราไม่ได้กล่าวถึงสีฟ้าเลย
สีฟ้ายกมือเฉยๆก็ยังดีก็ยังดียกมือหน่อย
ค่ะมีตัว B ด้วยนะคะ blue
สีแดงเอาสีแดงโชว์ว้าวโชว์ว้าวเอ้ยอะไรใครกระโดดขึ้นมา
รู้สึก สีแดงนี่จะมาในธีมของการละเล่นไทยนะคะเห็นใส่นุ่งโจงกระเบนน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
เตรียมตัวนะครับสำหรับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับขบวนแอโรบิกนะครับ เริ่มให้คะแนนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้ขอให้แต่ละคณะสีนะคะเตรียมความพร้อมนะคะคณะกรรมการไม่กระพริบตาเลยนะคะตอนนี้กำลังจับจ้องให้คะแนนในแต่ละสีนะคะ และตอนนี้ให้ทุกสีเตรียมความพร้อมนะคะคณะวงดุริยางค์ก็พร้อมแล้วขออภัยค่ะวงโยธวาทิตของโรงเรียนของเรานะคะก็พร้อมเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้คณะสีก็พร้อมแล้วค่ะขอเชิญทุกคนนะคะ ร่วมเดินขบวนพาเหรดได้ค่ะ
รวมชื่นชมนะครับในความสวยงามความพร้อมเพรียงความสามัคคีและความสร้างสรรค์นะครับของ นักกีฬาโรงเรียนกำแพงแสนวิทยารวมไปถึงวงโยธวาทิตอันเข้มแข็งของพวกเราด้วยนะครับ ออกตัวไปแล้วนะครับสำหรับวงโยธวาทิตนะครับ เอ๊ะครูแขกครับครูที่เห็นข้างหลังของวงโยธวาทิตมีการ เตรียมป้ายเตรียมอะไรอยู่ข้างหลังด้วยไม่ทราบเดี๋ยวเวลาเดินผ่านหน้าพี่เราน่าจะเห็นเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาบรรยายกันว่า
ใช่ค่ะ
เป็นการโชว์อะไรนะครับผม
ค่ะ เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะน่ารักเลยทีเดียวเดี๋ยวก็เราก็จะมาทราบว่ามาจากที่ไหนกันนะคะ ตอนนี้นะคะวงโยธวาทิตของเรากำลังแปรขบวนได้อย่างสง่างามเลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นสีสัญลักษณ์ของโรงเรียนแล้วนะครับสำหรับชุดของวงโยธวาทิตนะครับก็คือสีเขียวขาวนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินขบวนมาแล้ว
มาดูกันสิคะว่าเป็น
ชุมนุมอะไรนะ
หน่วยงานไหนอ๋อเห็นแล้วค่ะจุ่มนุ่ม
อย.น้อยนั่นเองโรงเรียนกำแพงแสนวิทยานะครับผมชุมนุมอย.
ค่ะ ค่ะ
น้อยมีการจัดแสดงป้ายนะครับผมรณรงค์
ให้ความรู้นะคะ
ให้ความรู้
เรื่องของโภชนาการต่างๆนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะคณะสีแดงนะคะก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ
สำหรับสีชมพูนะครับคุณครูเขาลุ้นอยู่นะครับว่าใครจะเป็นคนนั่งบนแคร่
และใครจะเป็นผู้
แบก <laughs> ไป
แบกค่ะ ระยะทางนะคะหนึ่งรอบสนามเราจะได้ประมาณกี่1 กิโล
สี่